ตอนนี้นะครับจะเป็นการฝากเงินนะครับเข้าไปในพอร์ตของเรานะครับ เขาเรียกว่าการฝากเข้าไปเพื่อทำการเทรดโดยการฝากเงินเข้า e-wallet เริ่มต้นก็คือเราต้องล็อกอินเหมือนเดิมนะครับ เข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ Vanesfx นะครับ เมื่อท่านล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้ท่านยังไม่มีเงินนะครับ ตรงนี้การฝากเงินนะครับ step ที่หนึ่งก็คือให้ไปที่ขีดสามขีดนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง แล้วเลือกคำว่า deposit แปลว่าการฝากเงินครับ พอกด deposit เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็ทำการโชว์ให้ท่านเห็นว่านะครับ ท่านนะครับจะต้องฝากเงินเข้านะครับ เลขบัญชีนี้ครับก็คือเลขบัญชีที่ชื่อว่านะครับเอ่อ Vanex International นะครับเลข Account ก็คือ สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง หก สอง สาม นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เวลาท่านจะเทรดเนี่ย ท่านจะต้องดูนะครับว่าปัจจุบันนั้นเลขบัญชีนะครับ ใช้เลขอะไรอยู่นะครับซึ่งในอนาคตบริษัทอาจจะมีการนะครับเปลี่ยนหมายเลขนะครับในการรับชำระนะครับ ยังไงเราจะต้องเช็คตรงนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับ คราวนี้เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ก็คือจำนวนเงินที่ท่านต้องการฝากนะครับผมเนี่ยสมมติว่าจะยกตัวอย่างการฝากสัก ยี่สิบ ดอลลาร์แล้วกันนะครับ ผมก็ใส่ไป ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้อ่ายี่สิบ ดอลลาร์นะฮะ พอหลังจากนั้นนะครับ ระบบนะครับก็จะทำการบอกเราว่าเงินที่ต้องโอนเข้าไปนะครับในบัญชีบริษัทนะครับก็คือ หกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เห็นไหมครับตรงนี้ ท่านก็เพียงแต่นะครับนำเงินตรงนี้นะครับโอนเข้าบัญชีตรงนี้นะครับของบริษัทก็คือ เอส ซี บี นะเองนะนะครับตรงนี้ คราวนี้เนี่ย ตอนนี้นะครับผมได้ทำการโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยผมใช้ เอส ซี บี ของผมเองนะครับในการโอนนะฮะ พอโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้คือคือภาพนะครับที่ผมทำการโอนให้ท่านเห็นนะครับโอเคพอหลังจากโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปภาพก็จะถูกบันทึกอยู่ในเครื่องของท่านนะครับ ท่านก็เพียงแต่นำสลิปนะครับที่นะครับทำการโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำการอัปโหลดครับอย่างในรูปนี้ผมทำการโอนไปเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะกดอัปโหลดนะครับ โดยการกดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ นะครับโอเคนะครับ แล้วผมก็นะครับทำการนะครับเลือกนะครับรูปนะครับ อ่า นะครับ อ่านะครับเลือกรูปนะครับที่ผมนะครับได้ทำการโอนไปเรียบร้อยแล้วก็คือรูปนี้นะครับ อ่านะครับแล้วก็กดคำว่าเลือกนะครับปั๊บ โอเค นี่ก็คือภาพนะครับเลขบัญชีนะครับที่ผมโอนเข้า Vanex ไปนะครับเมื่อกี้นะครับนะครับ นะฮะก็จะขึ้นเห็นว่า Vanex International โอนไป หกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกดคำว่า Deposit ครับ นะครับ เครื่องจะทำการถามเราว่า ยืนยันการฝากเงินใช่ไหมแล้วก็กดคำว่าตกลงครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปที่ขีดสามขีดนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Home นะครับ พอเลือกคำว่า Home เสร็จตรงนี้ก็ยังไม่มีเงินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเลย สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมงไปแล้วเงินยังไม่เข้านะครับ ท่านสามารถติดต่อ support ของบริษัทได้ผ่านทาง ไลน์ บริษัทนะครับ ก็คือ แอท vanesfx นะครับ เพื่อที่จะสอบถามว่าเอ่ออาจจะมีปัญหาหรือโอนผิดหรืออะไรหรือเปล่านะครับ เพื่อทำการเช็คครับนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการฝากเงินนะครับ